สวัสดีครับประยุทธ์พาจวดครับผมมื่อนี้จดที่บ้านร่องแกมครับตำบลทุ่งหลวง อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งการปลูกพุทรา อยู่แปลงหน้าเนี่ยพี่น้อง นะครับมื้อนี้มากับท่านอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเรียนรู้นะครับถอดบทเรียนไปนำกันว่าการปลูกพุทรานะครับในพื้นที่ลุ่ม แต่ว่า ทางเจ้าของแปลงมีการใช้สารปรับปรุงดินอินทรีย์เคมีหมักแร่ด้วยพอดอรวมถึงน้ำหมักน้ำนะครับพี่น้อง ส่วนการดูแลหรือว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรเดี๋ยวพี่น้องไปติดตามแล้วก็ไปฟัง เจ้าของสวนอธิบายฟังแล้วก็ไปฟังความรู้นะครับที่อาจารย์พจน์เพิ่นประยุกต์ สิบหก พอดอมาใช้ใน แปลงสวนจังใดเดี๋ยวพี่น้องติดตามกันครับผมพี่โดมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทักทายพี่น้องในแปลงนี้ของเขาตั้งอยู่ไสก่อนเหรอ
ครับ อ่าอยู่หมู่เจ็ดตำบลทุ่งหลวงอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายครับ
หนองคายเนาะโอ้วันนี้มาหอดหนองคายแปลงที่อยู่ด้านหลังเขานี่คือแปลงอหย่าง
ครับ แปลงบ้านเฮากับห้องบักทันครับอัน
พุทรานี่เนาะบักทันนี่เนาะ
ภาษากลางก็ว่าพุทราครับ
พันธุ์อิหยังครับนี่
พันธุ์แดงอินเดียครับ
แดงอินเดีย
ครับ
โอ้เป็นได้พันธุ์มาแต่ไส
กะ ซื้อทางออนไลน์ครับ
ทางออนไลน์ตี
<laughs> ครับ
เป็นหยังเขาคือคอยเลือกพันธุ์นี่
กะ เพิ่นว่ามันเป็นหมากดก
หมากดกตี
แล้วก็รสชาติดี ครับ
อ๋อ มันรสชาติมันที่เป็นเป็นแบบใด
ก็สิกรอบ
ได้ซิมได้ซิมไป
ก็ได้ซิมอยู่ครับ
หน่วยใหญ่ปะ
หน่วยขนาดกลางๆครับ
ในขนาดกลางๆ
ครับ
อ๋อแล้วมันมันออกนี่ฤดูใดมันออกหน่วยนี่
ก็ก็เริ่มออกดอกครับเริ่มเริ่มจะ ติด
เริ่มจะติดผลแล้ว
ครับก็ไปเก็บช่วงพฤศจิกาครับ
พฤศจิกาติ
ครับ
อ๋อเขาปลูกมาได้โดนไปแล้วนี่
ปลูกมาได้ห้าเดือนครับ
ห้าเดือนแล้ว
ครับ
ใส่ใส่หน่วยมันน่ะ
เน้น
อ๋อมีหน่วยแล้ว
มีหน่วยมีหน่วยแดงอินเดียถ้าหน้าหนาวเพิ่นสิแดงกว่านี้ครับ
หน้าหนาวสีแดงกว่านี่อันนี้ซิมไหนไปนี่
ครับ ก็ก็ยังก็ยังฝาดอยู่ครับก็ก็ซิมได้อยู่ครับ
ไก่ย่างตี ไก่ย่างฝาอยู่นี่อ๋อนี่ผลเขาเป็นสีเนาะ
ครับถ้าถ้าเต็มที่ก็สิลูกใหญ่กว่านี้
เอ๊ะเป็นพันธุ์อินโดนี่แสดงว่า
อิน แดงอินเดีย
แดงอินเดียแสดงว่าพื้นเมืองเขาบ่ได้อยู่บ้านเฮาแม่นบ่
ครับบ่ได้อยู่บ้านเฮา
เขาอยู่พุ่นบ่
เพิ่นก็น่าจะมาแต่อินเดียค่อยซื้อนี่ <laughs> ผมก็บ่ฮู้ที่มาคือกัน
เด้ อ๋อ มันสิเป็นเจ้าแรกว่าปลูกอยู่นี่
ครับแถบนี้ก็น่าจะแม่น
ครับผมอ๋อเขามีหนามมาคือต้นมูนี่
มีครับมีแต่น้ำหน่อยครับพันธุ์นี้
น้ำหน่อยติ
ครับ
โอ้นี่กำลังติดดอกครับ
ครับ
ฮะ
อือฮึ
เห็นบอกว่าแปลงนี้ในการได้ใส่สารปรับปรุงดินอินทรีย์เคมีหมักแร่ด้วยพอดอกับน้ำหมักพร้อมเต
ครับใส่ครับ
ของอาจารย์พจน์น่ะ
ของอาจารย์พจน์ครับ
โอ้มื้อนี้เจ้าของแปลงเพิ่นมาเอ้ยเจ้าของอันสารปรับปรุงดินเพิ่นมานำได้นี่
สีสีเออ
โอ้
แต่ก่อนมันจะมีหนอน
เริ่มมีลูกแล้วนี่
นี่
ครับมีช่วงมัน
มีละ อาจารย์สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มีหน่วยเหรอตัวนี้บายุทธ
ฮะ
มีหน่วยเหรอตัวนี้
มีหน่วยแล้วครับ
มีหน่วยแล้วจังหวะผมว่าสิซิมซิมในบ่ซั่นนี่
ซิมได้อยู่
มันได้บ่ได้ใส่เคมี
อ่า
เอาเอาลองมึงอาจารย์อาจารย์ลองมึงนะ
แต่ว่ามันจะบ่ทันได้สุก
พี่โดมพี่โดมมามึงนะพี่โดม
มามาอ่าอ่าบ่ทันได้สุกกะสิ
ครับเอา
ว่าหนึ่งลองมึงว่า
สิอันนี้เบิ่ง
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
นี่เอานี่เอาหน่วยนี่เด้อ
ครับครับเอาเลย
เอา
อย่ามาซิมผมผมเนี่ย
มันเอาไปที่ซีในโฮมถูกไหม
พี่น้องเอามาเอามามึงน่ะ
เอามาไปในโฮมซะ
เดี๋ยวเอาลูกทั้งนั้นพุ่นนะ
โอ้ยมันคือแดดแห้งแต่มื้อนี้
เอาลูกทางใด
ครับปกติมันอั่นบ่มีแดดนะครับมื้อนี้มีแดดก็ถือว่าโชค
เอาต้น
เป็นไงอาจารย์
ดีเด้อนะ
โอ้ฟังเสียงหน่อยไหม
อื้อหือกรอบปะ
เอามาเนี่ยผมเสีย <laughs> ผมเสียเปรียบอาจารย์
โอ้ <laughs>
เป็นไงอาจารย์
มันยังฝาดอยู่ครับ
อ่า
มันบ่ทันได้อายุมัน
เหมือนเรากินแอปเปิ้ลอ่ะ
เอาแมนบ่
พันยังก่อนพันยังก่อน
แดงอินเดีย
แดงอินเดียที
อ่ะอืม
นี่พี่น้อง
ถ้ามันสุกจะมันกิน
โอ้ฟังเสียงไหม
ถ้าหน้าหนาวเพิ่นสิลูกแดงกว่านี้
อืมเหมือนเรากินแอปเปิ้ล
อืม
ยิ่งหนาวยิ่งแดง
แต่ว่า
มันจะกรอบๆครับ
ตอนนี้คือมันอายุมันได้แค่ครึ่งหนึ่งเนาะ
ครับ
มัน
บ้านขนาดบ้านถูกเลยเนาะ
เอออืมมันมันอายุแค่ครึ่งหนึ่ง
แต่ว่ามันมีตอนนี้มันมีหวานมานิดๆนะอาจารย์
มีปัญหาอย่าง
อืม
ถามเนี่ย
มันก็ มันก็ย้านมันบ่ติดลูก
อืม
แล้วก็ดินเรานี่เป็นดิน ดินเฮ็ดนามาก่อนครับ
อืมอืม
มันดิน บ่งามหั้นล่ะ
เออเอาดินนี่บ่ใช่ปัญหา ถามว่าที่บ่ใช่ปัญหาว่ายังดินหม่องใดก็ดินในโลกนี่แหละ
ครับ
ปัญหาของมันคือต้องหาทั้งสิบหกพอดอเอามาให้มันครบ
ครับ
เพราะว่าท่อดอมันเห็นงานคนละทีอินทรีย์วัตถุเจ้าบ่อึดเพราะว่าเจ้ามีว่าหัวตั้งสิบสาม สิบสี่ตัว
ครับ
อ่าสารปรับปรุงดินก็เอานำมาประยุกต์เขาร่วมกัน
ครับ
ตอนนี้มันออกดอกพอมันออกดอกปุ๊บเจ้าสิขายใบหรือขายต้นหรือสิขายหน่วย
ขายลูก
เออขายลูกเฮ็ดจังไดลูกมันสิได้หน่วยกากซาก เนี่ยคือขนามดอกมันเต็มทุ่งงา
ครับ ครับ
หน่วยมันสิเต็มกากซากได้กรณีเดียวคือหนึ่งต้องดอกไม่ร่วง
ครับ
วิธีเฮ็ดให้ดอกบ่ร่วงมันก็มีขบวนการของมันอันนี้มันเป็นแนวทางศึกษามันเป็นงานวิจัยเขาไปแล้วคือมันต้องมีแคลเซียมโบรอนเพียงพอ ต้องบอกไว้ก่อนนะ
ครับ
บ่แม่นให้เอาแคลเซียมโบรอนมาไล่ฉีดเด้อ
กำลังอยู่ถามอยู่อาจารย์
<laughs> ต้องเอาไปหมัก
หมักด้วยพอดอ
ด้วยพอดอ
อ๋อ
ให้แคลเซียมโบรอนมันถือกินไปอยู่ในใส่ในพุงของจุลินทรีย์
ครับ
ทุกตัวที่มันกินแคลเซียมโบรอนเข้าไปมันไปใส่เข้ามาฉีดใส่พืชมันก็ต้องอยู่ในต้นพืช มันขี่เหี่ยวตดพืชจะได้นำไปใช้ได้ สองถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ขันเท้าเอามาฉีดพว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 ดเศร้าแรงฉีดพวดพวดมันได้กินแค่
สองเปอร์เซ็นต์
สองเปอร์เซ็นต์
อืม
ขันจังซี่ปุ๊บเจ้าสิบอกว่าอาจารย์เฮ็ดให้มันหน่อยๆแหน่ข่อยเฮ็ดบ่ทัน <laughs> ทุกอย่างทุกกระบวนการต้องนำไปหมักนะ
ครับ
บ่แม่นว่าโอ้อาจารย์เขาไปไปบอกว่าอันนั้นดีอะไรมันดีทุกอย่างในโลกเขาเฮ็ดมานี่ดีหมดสุโต
<chuckles>
แต่ผมถามก่อนบนภูเขาใครเอาโบรอนไปฉีด
บ่มีครับ
ต้นบักเดือต้นบักเฟืองบักไฟบักม่วงบักหยังมันคือดกก็อยู่บ้านเฮา เพราะแคลเซียมโบรอนมันอยู่ในท้องของจุลินทรีย์จุลินทรีย์ในภูเขามันมหาศาล ต้องเข้าใจนะมันบ่ได้มีแค่หาตัวสิบตัวคืออยู่นี่เด้ออาจารย์ของผมก็หลายคือกันผมเอาขิงว่าผมขนใส่ต้นละสามสี่กระสอบว่าซั่น มันมีอยู่แค่ตัวสองตัว มันบ่ได้มีเป็นพันๆล้านชนิด ไอ้ที่อาจารย์ว่าสิบหกตัวนี่แต่ละตัวมันแตกเป็นแม่เป็นลูกคนละซื้ออีกเด้ มันบ่แม่นว่ามีแค่ว่าพอดอเสียงแต่ผมบอกว่าพอดอสิบเอ็ดนี่มันบ่แม่นมีแค่ไรโซเบียมและโปรโตซัวเด้ มันอีปิมันมีเป็นอีกหมื่นๆสายพันธุ์ที่ทำให้พืชนี่ได้กินอาหารยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย
อืม
แต่เขาจัดหมวดหมู่
แต่เขาจัดเขาเขาทำเป็นไฟล่ำว่าให้คนมันเข้าใจยังไงเอาแค่สองตัวพอก็ได้ดอกแต่สองตัวนี่ก็ยังจำมาท่านได้อยู่
อ๋อ ครับ <laughs>
<laughs> เว้าแล้วเว้าอีกก็ยังจำมาท่านได้อยู่ <laughs> เห็นป่ะเออได้ปุ๋ยสูตรสิบห้ามาเนี่ย อาจารย์ผมได้มากิโลเดียวเด้อยู่นี่มีต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าใส่ปุ๋ยกิโลเดียว
มี ยี่สิบห้า ต้น
เอาเอาให้กิโลครึ่งซะมันกิโลหนึ่งมันหน่อยพอดเอาสองกิโลซะ เห็นไหม ซื้อปุ๋ยสองกิโล
<laughs>
มาปกติสองกิโลมันใส่ได้สองต้นถึงตัว
ครับ
อันนี้สองกิโลใส่ได้หอดสามสิบหกต้นมันมียิมหาก็เอามาให้มันกินเกินเนี่ยเอามาให้มันกินผ่านพอดอ
อืม
เห็นนะ
อา
ทุกอย่างให้มันจบอยู่หม่องเดียว ก็คืนมันในป่าในเขาเนี่ยถ้ามันมีโครงการดีๆเนาะเอาปุ๋ยไปหว่านในป่าในเขาเนี่ย ผมว่าต้นไม้ทั้งภูเขาเนี่ยมันเป็นต้นซ้ำตึกหมด <laughs> นี่ขนาดมันอยู่ธรรมชาติก็ล้อรถไถก็เป็นหน่อยมันแล้วมันว่าล่ะ
ครับ ครับ
เนี่ยนี่นี่คือหลักการเพราะว่า อยู่นี่ขันสมมติว่าอาจารย์ถ้าถามผมนะ เมื่อข้างหน้าผมอยากให้มันเป็นเตือนได้บ่ คือต้นพุทรามันต้องตัดทุกปีเนาะ
ครับ
พอทุกปีมันจัดช่วงที่เจ้าจะตัดต้นพุทราเนี่ยเจ้าสามารถล้างหญ้าก่อน กินหญ้ามันตายหมดเลยเพราะว่างัวเจ้าไปได้มากินอยู่แล้ว
ครับ
เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ควรจะเอาดินเข้าโคนมั่ง
อืม
เพราะว่าเจ้าสิต้องเอื้นหากจากนี้ออก
อืม
แล้วดินมันสิสูงขึ้น เจ้าก็อาจเฮ็ดร่องน้ำร่องน้ำมันไปทางไหนเจ้าก็มองมือเอาสมมติว่าน้ำไปพุ่นเจ้าก็เฮ็ดร่องน้ำเพื่อว่าเอาดินมาเพิ่ม เฮ็ดให้มันคู่ขึ้นคู่ขึ้นบัดนี้เฮาดึงหากข้างเทิงออกมั่งมันสิได้ผนังเซลล์ไหม
อ๋อ
ตัวรากนี่มันสิเป็นรากยึดมันสิเฮ็ดให้จมหลักท่านน้ำล้นพายุมันสิบ่ล่ม <laughs> เป็นจังซั่นเฮาต้องประยุกต์เอา
ครับ
หาวิธีการแก้ไขกันสิไปบอกว่าโอ๊ยอาจารย์อาจารย์มาเบิ่งป่าบักท่านปีนั้นปีนี้ป่าบักท่านผมไปหมดแล้วเพราะว่าอยู่แถวแถวนี้เขาเรียกว่าแรงสลบลมช่วงหน้าฤดูฝนเอ้ยฤดูต้นฝนเนาะ
ครับ
อ่าพายุฤดูร้อนอ่ะมันมันแห้ง
ครับ มันแรงครับ
มันแห้งปุ๊บพอเจ้าต้องเอาดินเขาโค่นช่วงเจ้าสิปราบหญ้าเจ้าก็ปราบหญ้าเรียบร้อยปุ๊บหาดินมาเขาโค่นเสร็จแล้วเจ้าค่อยจังไปตัด มันก็จะได้โค่นใหญ่ขึ้น
อ๋อ
หากมันก็สิออกไปเพิ่มอีก
ครับ
วันนี้พายุมาเจ้าก็จะได้ยืนหยัดอยู่ได้ เออจังซั่นบ่แม่นว่าสิเอาซ้ำนี่ซ้ำนี่ปุ๊บนี่ดินซ้ำนี่โงยเข้าเดียวเท่านั้นเด้แม่นบ่ล่ะเออนี่ล่ะแต่ว่าดินพวกนี้มันเป็นดินหินแห่
อ๋อ โอ้ย ครับหินแห่
พวกเจ้ายิ่งสบาย
อืมสบายยังไงอาจารย์
แบบใด
เอ้ามันมีการเปิดโพรงอากาศ
อ๋อ
เห็นนะพอเจ้าสมมติว่าเจ้าเอาดินมาลงจังหารถสิบรถสมมติว่าเจ้ามีเวลาเจ้าก็เอามาใส่เทื่อละรถเข็นเนาะ
ครับ
รถเข็นเจ้ามาใส่เทื่อรถเข็นจอนเสียโยนเจ้าโยนรถเข็นลงเจ้าก็ใส่สารปรับปรุงดินโห้ยทับเป็นสั่นเป็นสั่น
อืม
ดึงหากออกข้าวเดียว เห็นนะหลังจากนั้นก็ฉีดน้ำหมักช่วงนี้ก็เดี๋ยวผมเขียนอันนั้นให้
อืม
ครับ
เขียนวิธีฉีดว่าดอกมันจะไม่ร่วง
ครับ
ก็คือใช้แคลเซียมไปเอาแคลเซียมโบรอนมาเพิ่มเติมเดี๋ยวผมเขียนให้ว่าเวลาฉีดฉีดยังไง ก็ฉีดช่วงเย็นก็ บักท่านนี่มันสิมาอยู่ในตระกูลของบักพร้าวนั่นแหละคือยอดออกดอกออก
ครับแม่น
เออตอนนี้เราต้องใช้น้ำหมักสามสูตรพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ครับ
ดอกยอดออกดอกออกยอดออกดอกออก นั่นแหละจนกว่าเรายิ่พอใจเก็บเอาไว้ละละอาจารย์ทับต้นซะ <laughs> อย่างลักษณะนี้อันนี้ก็ขบวนการต่างๆก็ให้ความรู้ตั้งแต่ต้นยางพาราแล้วเนาะ
ครับ
อ่าตอนนี้ก็เอาเดี๋ยวก็อันนี้ไปแล้วตอนนี้ก็โอเคแล้วก็เดี๋ยวมันเป็นกระบวนการเดียวกันแล้ว
อาจารย์พุทธาเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของโรคไหมอาจารย์
มันมีพอๆกันแหละ
มีพอๆกันใช่ไหม
เออแต่ตอนนี้ เฮาปลูกบักท่านนี่เฮาอยากให้มันฝาด เฮาอยากให้มันหวานเฮาอยากให้มันหวานนุ่มกรอบ
หวานนุ่มกรอบ
ก็ต้องหวานนุ่มกรอบแหล้วเนาะ
เออใช่ไหมเจ้าลูกเจ้าคน
มีสามคนครับ
เออ ช่วงสามเดือนแรกนี่ ลูกออกมานี่ หอมตะลูกแม่นปะ
ครับ
แม่จนตาเหลือกใส่ว่าซั่นเออแต่ก่อนหอมตะกูตอนนี้พอได้ลูกปุ๊บเอออีลาบักลาอยู่หั่นละช่วงสามเดือนเป็นหยัง
ครับ
ลูกนี่แก้มมันกินนมแก้มมันนุ่มหวานกรอบเป็นตาจับตาบาย
อ๋อ
บาดนี้เฮาต้องให้ลูกเฮากินคือจังเฮาต้องให้บักท่านเฮากินคือลูกเจ้ากินนมเมียเจ้าแหละ ต้องหากลุ่มนี้มาให้มันกิน เห็นไหมมันต้องมีเด้บ่มีมันสิไปหวานนุ่มกรอบบ่ได้เด้เพราะพวกนี้มันมีกรดต่างๆที่มันไปย่อยสลายแล้วมันทำให้เกิดความนุ่มหวานกรอบเห็นบ่
อืม อ๋อ
ลูกเจ้าสามเดือนกินหยังบ่ล่ะ
ก็บ่กินหยังเลยครับ <chuckles> ครับ
เออมีแต่แม่กิน แม่กินพิษกระบูนลูกก็พิษกระบูนแม่ท้องเสียลูกก็ท้องเสียเห็นบ่ช่วงนั้นแม่ต้องกินหยังอาหารที่เป็นแคลเซียมเห็นบ่กินปลากินนมกินไข่อยู่พวกนั้น
ครับ
แม่กินปุ๊บลูกก็ได้กินตามเห็นบ่มันกินได้แค่นมช่วงที่เฮาเป็นลูกจากลักษณะนี้เฮาต้องอัดนมอัดหยังเข้าไปให้มันมันจังสิบุญหวานกรอบเอาจังบักท่านเจ้าคือหวานคักแท้บักจันเจ้าคือกอดกัดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บละลายในปากเห็นบ่บักแตงเขา
อืม ครับ
บักแตงเกษตรกล้วยกัดปุ๊บนี่บางเทื่อบ่ได้ยำหมด <laughs> นั่งกินข้าวน้ำกันกับบ่าวยุทธนี่บางเทื่อบักแตงกิโลนึงเนี่ย
อ๋อหวานอ๋อหวานนุ่มกรอบนี่ต้องต้องเพิ่มนมบ่อาจารย์
มีนมมีไข่
มีนมมีไข่
อืม
คิดถึงลูกเรากินนมแม่นมเมียเราเนี่ยนะ
อืม
อ๋อ
คือกลุ่มนี้ต้องเอากลุ่มนี้มาให้มาหมัก
ครับ
ด้วยพอดอ
พอดอ
ให้กลุ่มนี้เขาไปถ่ายมูลถ่ายขี้ถ่ายตดใส่เผือกมันจังสินุ่มหวานกรอบให้ เดี๋ยวอาจารย์เขียนเอกสารให้เขียน
ครับ
แล้วไอ้ในเรื่องของการขยายผลล่ะอาจารย์
เปเปอร์ให้ ก็ก็ตัวนี้ก็ตัวที่จะทำให้ลูกโตเขาอยากได้ลูกใหญ่ขนาดไหน
ก็ ก็อยากให้มันใหญ่ล่ะครับ
อ่าตัวที่ทำให้มันลูกใหญ่โตเนี่ยก็คือกลุ่มโพแทสเซียม
<chuckles>
โพแทสเซียม
กลุ่มไมโครไลซ่าต้องเพียงพอ
อ๋อ
เออนั่นแหละอ่ะก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเดินไปในแดดนู่นจักหน่อย
ครับ
กดปิด
กี่ต้นนะเนี่ย
มียี่สิบห้าต้นครับ
ยี่สิบห้าต้น
ครับ
อาจารย์บอกว่าจะได้สิเก็บหน่วยท่านนี่คิดยากบ่
ก็ เท่านี้คงสิไหวมั้ง
<laughs>
<laughs>
ช่วงนี้ดอกมันร่วง
ครับ ดอกร่วง
ครับ คือโบรอนไม่เพียงพอ
อ๋อนั่นๆตาม
ก็ต้องเข้าใจเด้อ ธรรมดา มันถึงมาห่างๆครับอืม
มันมันสิบ่ติดเด้ครับเป็นสีเหลือง
อืม
นี่ๆๆครับหล่น
นี่มันบอกเนี่ยเนี่ยบอกเนี่ย
อืม
นั่นร่วงร่วง
ครับ
เนี่ยนะ
อ่ะตอนนี้คือช่วงนี้คือธาตุอาหารบ่เพียงพอ
ซุมเห็นลูกแล้วก็เป็นสีเหลืองมันจะบ่ติด
พ่อพ่อธาตุอาหารบ่เพียงพอเฮาสิบอกว่าแต่สารปรับปรุงดินมันบ่ได้เด้
อ๋อ
ตอนนี้เฮาต้องไปกลับขบวนเรื่องของธาตุอาหารอ่าเดี๋ยวไปนั่งคุยกันเดี๋ยวจะเขียนให้
ครับ
ครับ
อืมอ๋อมีลูกหลวงน้ำ
ครับร่วง
มันมันต้องมีครับเบาหยุดเพราะว่าหนึ่งคือตอนนี้ตอนที่ใช้สารสารปรับปรุงดินเนี่ยมันเป็นแค่ออเดิร์ฟ
ครับ
ตอนนี้ก็เรื่องเรื่องธาตุอาหารคือกันตอนนี้เราจะมากลับที่เรื่องธาตุอาหารว่าธาตุอาหารจะไงมันจะมันมันจะโดนโดนมันจะจนย่อยสลายก่อน
ลูกหนึ่งนะเหลืองชุดนี้
อาจารย์พุทราเนี่ยมันมีกี่ช่วงอาจารย์หรือว่าสามช่วงหมด
ต้องนั่น ไปแล้วเนี่ย
ก็เหมือนกัน
แล้วซิมเหรอ
ช่วงหนึ่งเลี้ยงต้นเลี้ยงรากเลี้ยงใบช่วงสองก็ช่วงสะสมอาหารเพื่อออกดอกช่วงที่สามก็บำรุงหมากบำรุงผลเลย
อืม
อย่างของพี่โดมช่วงนี้คือช่วงไหนเนี่ยอาจารย์
ช่วงบำรุงเอาเอาหมากเอาผล
เอาหมากเอาผล
อืม
อ๋อ
ออกดอกไปแล้วก็เลี้ยงดอกไม่ให้มันร่วงแล้วก็เตรียมเอาผลคือถ้าถ้าได้ฉีดไว้ตั้งแต่แรกใส่สารถ้าอาจารย์เข้ามาเร็วกว่านี้ไม่น่าจะร่วง <laughs> เอาไปเข้าร่มเราร้อน
ครับ
ครับ
เดี๋ยวนั่งคุยกันในร่มก็ได้
นี่
มันร่วงมันเกี่ยวกับฝนเล็งบ่
ฝนตกทุกมื้อเลยครับ
ฝนตกทุกมื้อจ้า
เห็นบอกว่าอยู่สวนปลูกทุเรียนบ่
จ้า
ตอนนั้นบอกคือว่างามงามแม่นบ่ <laughs> เฮือนเป็นยังไง
มันจะตายแล้วตอนนั้นน่ะ
มันสิตุยเบิดเลย
จ้า เหลืองปานผ้าที่
เรื่องปันเขาพาเขาพรรษา
ปานจีวรพระพู้นล่ะ จ้า
อ๋อบัดนี้เด้บัดเนี่ย
บัดนี้แตกยอดแล้วจ้ะ
ใส่ใส่ต้นไหนเนี่ย
แม่นเบิดล่ะ
แม่นเบิดเนี่ย
จ้าสาม
โอ้ตะกี้มันเป็นยังไงก่อนไปเบิ่งปะ
มันเหลืองค่ะ
เขาทางไหน
ลอดข้ามข้ามลวดนี่นะ
ขามลวดน้ำลวด
ลวดกันงัว
กันงัวโอเคครับ
จ้ะแต่บ่ถอดไฟละ
ไปอ๋อที่เขาเห็นนี่คือตะกี้มันเป็นสี่บ่
บ่ค่ะ
มันเป็นยังไง
มันเหลือง
เหลืองหมดเลย
จ้ะแล้วก็ใบน้อยๆบ่ใบใหญ่ส่ำนี้
เอาอันนี้มันคือคืองามแท้
มัน มันเริ่มแตกยอดใหม่
โอ้เริ่มแตกยอดไหมคุณน่ะโอ้อันนี้อันนี้เขาเขาได้ใส่ยังแน่นี่
ใส่สะน้ำอันสารของ
สารปรับปรุงดิน
จ้ะสารปรับปรุงดิน
ใส่จากเทือแล้ว
สามเทื่อค่ะ
สามเทือเทือละจักโล
อืมสามสามสี่ขีดนี่ล่ะ
สามสี่ขีด
จ้ะ
โอ้ถือว่ามัน
บ่ถึงบ่ถึงครึ่งโลดอก
ครับอันนี้เขาปลูกมาจากปีแล้วนี่
อันนี้ได้ปีปีเดือนมิถุนานี่แหม
ปีเดือนมิถุนา
อันนี้จะปีปีกว่าเนาะ
โอ้นี่ถือว่าฟื้นไป
ก็ถือว่าดีขึ้น
มาแล้วเนี่ยพี่น้องเนี่ยมึงใบมาแล้วมึงพูดนะ
เริ่มมาแล้วแต่ก่อนบ่เป็นซี้ยอดจะสั้นๆบ่บ่เฟื้อยลงซี้ง่ามัน
โอ้ ครับผม
กิ่งมันจะสั้นน่ะนะ
มันสั่นตี
และลำต้นมันเบิ่งดูนะมันขยาย สีลำต้นน่ะ
สีลำต้นพี่น้อง
จ้ะขยายขึ้น แต่ก่อนจะต้นสีดำดำ
สีดำๆบ่ไปใส่มาใส่เลย
บ่
นั่งอยู่นี่ล่ะ
นั่ง
ใบกับเหลืองเขาเหลืองเขา
จ้ะ
มิแต่สีถาคูดออกอย่างเดียว
มีแต่สิหาขุดออก อันอันนี้ก็คือกันนี่อันนี้เพียงเปลี่ยนหลายเนี่ย
มีแต่สิขุดออกอย่างเดียวอันนี้ก็คือกัน โอ้อันนี้แตกต่างเลยพี่น้องเอ้ย
แต่ก่อนบ่มีจักใบ
ครับ
เนี่ยมันเป็นก้านธูปนะ แต่ก่อนเด้เนี่ยเดี๋ยวนี้มัน
อ๋อ ครับผม
มันเห็นว่าอันก้านธูปเก่ามันยังยังอยู่ อันนี้มันแตกใหม่
แมนแมนแมนอันนี้มันแตกไหมนี่มันสิแตกไหมเดี๋ยวมันก็สลัดออกว่าเป็นยังครับนี่เห็นบ่นี่เขาก็สลัดออก
จ้า แต่ก่อนว่ามันสิตายแล้วเนี่ย
บัดนี้มึงเขาแตกยอดออกมาที่ล่ะอันนี้ก็ใส่พร้อมกันแม่นบ่
แม่นค่ะใส่
น้ำมักได้ฉีดบ่
ฉีด ฉีดสามเทื่อคือกัน
อันนี้ใส่สูตรใดแน่นี่
ใส่ทั้งสาม
ใส่ทั้งสามเลยโอ
จ้าใส่ทั้งสาม้สูตรเลย
สามเลยพี่น้องผู้นำมึงยอดออกมาป๊าดยิ้มได้เลยเนาะ
ยิ้มได้
ยิ้มได้เลย
รอยที่มันเป็นแต่ก่อนก็ยังเห็นอยู่เนี่ย
ยังเห็นอยู่เนาะนี่ร่องรอยเบิ่งเบิ่งยอดอวบครับพี่น้อง
ก้านธูปน่ะ ยอดใหม่เริ่มมา
แต่ว่าต้องระวังเพียจักรจันทร์เด้อ
จ้า
ไปไปเบิ่งอีกมีมีหลายต้นแม่นบ่
มีหลายต้นอยู่ค่ะ
ตะกี้นี่คือว่าลงหลาย
ลงตายเบิดแล้ว
ลง
<laughs> อันนี้ว่าลงไหม อันลงก่อนตายเบิดแล้วจ้ะ
อ๋อ
ตอนบ่ทันได้อั่นปุ๋ยหมักมาใส่
โอ้ ต้นนี้ต้นใหญ่
จ้ะอันนี้ได้อันนี้ได้สองปี
ต้นใหญ่ใบเพศสลัดแล้วพี่น้อง สองปีแล้ว
แม่น
โอ้สองปีขันผู้เพิ่นนี่ใกล้สิได้ลูกแล้วเด้อันนี้ใส่ฟอสโฟไป
ใส่คือกันสามเทื่อจ้ะเพราะว่าสั่งมาพร้อมกัน
ใส่คือกันสามข้างคือกันครับอืม
อันนี้มันเป็นแผลย้อนหยังงัว
หัว
งัวเขามากวนเจ้าของบ่เห็น
แล้ว แล้วเขาก็สิสร้าง
จ้ะ งัวมาหาต้นมัน
ไอ้เนื้อเยื่อขึ้นมาหุ้มครับผมนี่เริ่มมีรอยแตกแล้วทางไหนอีกพูดทางบุญปะไปเบิงพี่น้องไปเบิงว่าไปเบิงร่องรอยของไอ้ทุเรียนที่ว่าใกล้จะไปทั้งสวนจากที่ปลูกจักร้อยก่อนพี่แอน
ร้อยต้น
ร้อยต้นเหลือจักต้น
ตายเบิดแล้ว
ฮะ
ตายเบิดสุดนั่นน่ะ
เหลือจักต้น
บ่เหลือจากต้นเลย
บ่เหลือเลย
อันนี้มาปลูกใหม่จ้ะ
มาปลูกไหม
จ้ะ
อันนี้อยู่นี่ก็เลี้ยงงัวพร้อมเนาะ
จ้ะ นี่ปลูกไผ่บงหวาน
อันนี้ไผ่บงหวานเบอร์ไหน
เบอร์สะ เบอร์สอง
เบอร์สอง
จ้ะ
ครับเพิ่นมีไม้ผลหลายครับพี่น้องเดี๋ยวบอยสิไปนำเบิ่งว่าความเปลี่ยนแปลงที่พี่แอนกับพี่โดมมันใส่สารปรับปรุงดินมันมีความแตกต่างอย่างไรในขณะเดียวกันเพิ่นก็มีปศุสัตว์พร้อมอาจารย์มันก็เขียนสูตรให้แล้วล่ะครับว่ามีขี้งัวอ่าอินทรีย์วัตถุที่พี่น้องเพิ่นมีอยู่ในแปลงสวนเพิ่นสินำมาประยุกต์จังไดผมก็เลยมาเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งก่อนอันนี้แปลงนี่ที่เฮาพาพี่น้องเข้ามานี่เป็นหยังมานี่
ลำไยคิดตันค่ะ
ลำไยคิดตั้น
จ้ะ
มันเป็นยังไงคือว่าจังซั่น
ก็บ่ ก็เพิ่งปลูกคือกันกับ
ก็เพิ่งปลูกคือกัน
จ้ะ
ปาดใบไหม
ปลูกตอนเดือนเมษา
ว่างหันน่ะ
จ้ะ เพิ่งปลูกเดือนเมษา เมษาปีนี้เด้
คือแตกยอดดีแท้
ใส่ปุ๋ยหมักก่อนนี่
ใส่สารปรับปรุงดิน
ใส่สารปรับปรุงดิน
โอ้อันนี้ก็อันนี้ใส่ยักโล
น้ำหมัก อันนี้ก็ใส่ประมาณสามขีดนี่ล่ะ
ใส่สามขีด
จ้ะ แต่ละครั้ง
แล้วก็มีฟอสโฟน้ำ
จ้ะ
โอ้ปลูกแบบโยกโคก
แตกยอดดี
แตกยอดดีเนาะ
จ้ะ
เอาบอกความแตกต่างเลยว่าการที่ว่าเฮาบ้านใส่กับใส่แล้วมันมันเป็นขนาดนี้นี่เป็นยังไง
ก็ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นหลายพู้นล่ะแต่ก่อนมันจะใบไหม้ขอบนะมันจะไหม้เป็นใบคือไฟลวกนะแหม
ดีขึ้น อ๋อ ครับผม
แต่เดี๋ยวนี้มันบ่มีมันหายไปนะแต่ก่อนมันจะเป็นสิใบแก่ๆมันได้เป็นมันบ่แม่นเป็นใบอ่อนสิใบแก่ๆจะเป็นเบิดเลย
อ๋อแบบ อ๋อครับผม
บัดนี้มันมันหายไปเลยบ่มี
อันนี้เอามาใส่ได้จักเดือนหรอฮะ
ก็มาเพื่อเมเอิ่นเข้าพรรษาคือกันเนาะเข้าพรรษาจ้ะเริ่มมาใส่น่ะ
เขาพรรษา มือเขาพรรษา อืม โอ้ลำไยขีดตันไปเลย
จ้ะ
คุณน่ะมีจากต้นเนี่ย
ลำไยคิดตันเก้าต้น
อย่างเก้าต้น
จ้ะ
ว่าจะแตกยอดทุกต้นเลยเนาะ
จ้ะ
โอ้นี่ลำไยคิดตันครับ
เห็นความแตกต่างหลายก็คือลำไยคิดตันก็แตกต่าง
ไม่แตกต่างไรถอดยอดไร
จ้ะ
อันนี้นี่เขาออกลูกมารสชาติเขาจะเป็นยังไง
มันเป็นสามรสมีกินทุเรียนพร้อมเห็นไหม
แม่นบ่
แม่น
ซิมน้ำหน่อยเด้อ
<laughs> เดี๋ยวเป็นลูกก่อนเดี๋ยวให้มาถ่ายใหม่จะให้มาซีมพร้อม
ครับผม โอ้พี่น้องไปไปเบิ่งทางไหนอีกอันนี้เขากับฉีดน้ำมาคือกันแม่นบ่พี่อัน
<laughs> สีดคือกันจ้ะ
ฉีดคือกันเตี้ย
จ้ะ
แสดงว่าฉีดเบิดเลย
สีดเบิดค่ะ
บ่ได้เว้น
บ่
ไปทางไหนได้
มาพี่มาพี่
เนื่องจากว่าฝนหน้าฝนครับฝนดีพี่น้องแต่ก็อยากอยากได้นำภาพมาให้พี่น้องได้เบิ่ง
มาหน้าฝนเนาะ อันนี้เพิ่นตัด ตัดยอดจ้ะมันมันย่านมันขึ้นสูงเพิ่นก็เลยตัดยอด
อันนี้ อ๋อพี่ก็ตัดยอด เหรอ
ตัดให้มันแตกมันเริ่มแตกเลยเด้
อ๋อตัดให้เขาออกแขนงตี
บ่ให้มันสูงเกินจ้ะ
มันสิเก็บหน่วยยากเนาะ
จ้ะมันสิสูงเกิน
แมนแมนพี่
แต่งกิ่งไว้
โอ้ตัดแล้วก็แตกยอดเนี่ยพี่น้องมึงครับ
จ้ะ เบิ่งทุเรียนต่อเนาะ
ครับผมโอ้พี่มันมันแตกยอดหลายเนาะ
แม่นงาม
ยอดงามเลย
ตำบลทุ่งหลวงหาก็มีนี่แหละปลูกลำไยคิดตัน
เอาสิเป็นเจ้าแรกเด้อพี่น้องเด้อนะครับลำไยคิดตันนะครับอันนี้มันหลุมยังกันเนี่ยที่จากไปแล้วนี่
ลำไยคิดตัน อันบ่ทันได้ปลูกหยังจ้ะบ่แม่นจ้ะบ่ทันมีพืชลงว่าจะเอาทุเรียนมาลงอีก
เอาทุเรียนลงวันนี้เขาก็ใส่สารปรับปรุงดิน
จ้ะ จ้ะ
ได้ปกติเพราะว่าให้เฮาเลี้ยงดินไว้ให้ดินเท่าไว้ถ้าเลี้ยงพืชเลย
จ้ะรอจะปลูกอันทุเรียนหั่นล่ะ
ครับผมนี่เด้กันนะมันปลาหยัง
นั่นล่ะว่ามันสิตายนะ
นี่ที่ว่ามันสิไปไปเลยนี่เอามาเบิ่งต้นนี้ครับยังเห็นร่องรอยของการใส่สารปรับปรุงดินหรือใส่ฟอสโฟอยู่พี่อันอธิบายต้นนี้ให้ฟังเนี่ยตะกี้มันเป็นยังไงก่อนที่สิมีสภาพแบบนี้
จ้ะ มันเหลืองแล้วก็ใบโลน
มีใบยักใบนับได้เอา
โอ้ยมันโลนเบิดเลยแม่จ้ะ
เอาบ่มีใบเลย
แม่น
เดี๋ยว
<laughs> โลนเบิดนี่เด้รอยเก่ามันน่ะงาเก่ามัน
อีหลีเนี่ยบ่เหลือจัก
แม่น
เอา
แล้วมันแตกใหม่ใส่อันสารปรับปรุง
อันนี้ที่เขาเห็นนี่คือแตกไหมบ่
แม่น
เอาเราคิดว่าจังไดในการใส่สารบำรุงดินในขณะที่มันไม่มีใบมีแต่กลางนี่
ก็คิดว่ามันจะตายน่ะล่ะคิดว่ามันจะบ่ยั่งดอก
เอาคือกล้าใส่
ก็ก็เพื่อมันรอดเนาะ
ลองเบิง
จ้ะลอง
ได้ขูดเบิงต้นว่ามันมีสีเขียวสีเขียวบ่คือจังได
ก็ขูดเบิ่งอยู่จ้ะ
ขูดเบิงอยู่ โอ้พี่น้องบ่มีใบแต่ว่าเอาสารปรับปรุงดินกับฟอสโฟใส่เบิ่งวันนี้เบิ่งเบิ่งณเวลานี้
บ่มีใบ
อันนี้ใบที่เขาแตกมาใหม่
นี่เด้เป็นก้านธูปตายเบิด มันแตกใหม่
โอ้มันก็แตกไหเลียพี่น้องเบิ่งเบิ่งนี่นี่นี่
เนี่ยยอดเก่ามันบ่เหลือเลยนะ
พี่หันนี่เบิ่งติล่ะ นี่เบิ่งยอนนี่ขึ้นมา
มันบ่มีจักใบเลยนะจ๊ะ
เป็นจังสี่จักต้น ที่ว่า
หกต้น
เป็นหกต้น
จ้ะเป็นเลย เป็นเบิดที่ปลูกหกต้นนี่
เอาเดี๋ยว
<laughs> เป็นเบิดเลยจ้ะ ปลูกไม้หกต้นก็เป็นเบิด
บ่มีใบทั้งหกต้นเลย
แม่น
แต่ที่ผมนับอยู่นี่มันก็คือหกต้นก็แสดงว่าทั้งสวน <laughs>
เป็นเบิด
โอ้ ไปเบิ่งอีกไหมเดี๋ยวยางไปเบิ่งพี่น้องเป็นเบิ้งทั้งหกต้นผมนึกว่ามีหลายหันในเบิ่งมีหกต้นครับที่บ่มีใบแต่ว่าหลังจากที่ เพิ่นได้นำมาใส่นี่แหละมันก็เป็นจังซี่แหละครับนี่
นี่เริ่มแตกยอดละ
นี่ โอ้พี่พี่แอนพี่แอนเอาอัน สารปรับปรุงดินมาล่อขึ้นมาถมเขาในเด้อนี่
จ้า
หากเขาเริ่มขึ้นมาแล้วนี่
จ้า แต่ก่อนบ่เห็นหากเพิ่งเห็นหาก
ครับนี่หากอากาศขึ้นมาแล้วนี่พี่น้องนี่หากตะกะ
อืม ในลำต้นมันก็ขยายขึ้น
แม่นครับ
แต่ก่อนบ่เห็นแตกจั่งซี้
อย่าให้รากลอยเด้อเอาเอา ไอ สารปรับปรุงดินอาจารย์มาโปเลย เดี๋ยวเขาก็จะกินเองครับนี่นี่พี่น้องมึงนี่รากเขาขึ้นมาแล้ว
จ้า
อันนี้คือแตกยอดมาอย่างมากพี่น้องเมืองยอดกำลังทูบูตีปีขึ้นมาพี่ครับ
แม่น
อันนี้คือต้นนี้กับบ่มีใบคือกัน
แม่นค่ะ
ไม่มีสักใบเลย
แม่น
ปลูกทุเรียนมหัศจรรย์มากนะปลูกไม่มีใบเนี่ยพี่น้อง <laughs> อ่าการเลี้ยนผิดเลี้ยนถือกันไปครับผมแต่ว่าตัวนี้เขาก็มีตัวซอยแล้ว พี่แอนถือว่าเห็นงานสบายขึ้นบ่
จ้า สำบายขึ้นอยู่
ได้คิดยากบ่
บ่ค่ะมี
มีแต่แกะถุงใส่เลย
มีสารปรับปรุงดิน บ่คิดยากเลย
อ๋อ นี่ครับทุเรียนพุ่นอีกต้นหนึ่งต้นนี้กำลังมาเอาต้นนึงเห็นชัดชัดไปเบิ้ง
แม่นกำลังมา แต่ก่อนก็บ่มีจักใบคือกัน
ต้นนี้น่าจะชัดเจนครับผมเดี๋ยวว่าอยู่สิภาพมาเบิ้ง
มันสิ
มันจะเป็น
มันสิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ โลนโลนซี้
นี่นี่นี่มาแล้ว
อันนี้น่าจะมีแมงกัดมัน มันขาด
นี่ อันนี้นี่น้ำในเด้อเนี่ยพี่
แม่น มันน้ำหลายบ่
เดี๋ยวมันสลดมันสลดในเรื่องของของเจอแดดเจอน้ำ
อืม
เพราะว่าคันรากมีปัญหานี่ มันก็คงสิบ่ถอดยอดได้เห็นไหมมันเริ่มแตก
จ้ะ แต่ก่อนบ่แตก
ครับผม
แต่ก่อนก็บ่มีจักใบเบิ่งได้น่ะ
บ่มีจากใบเลย
เริ่มเห็นใบมา
อันนี้ขึ้นมาแล้วครับ อันนี้คือร่องรอยของ สิ่งที่ มันขาดธาตุอาหารมันไปเนาะ
จ้ะ
มึงเนี่ย มันมีจุลินทรีย์พ่อดอมึง
ก่อนจะใส่พอดอ
ครับผม
มันเป็น
อันนี้ยอดเริ่มมากแล้วครับนี่ เอาบ่เป็นหยังครับอาจารย์เห็นภาพแล้วเพิ่นก็จะเขียนสูตรให้ในเรื่องของการดูแล ดูแลกันไป ตราบใดที่ว่าหากยังอยู่ในดิน แต่หากอยู่ เทิงฟ้าหรือว่าหากอยู่กับพื้นกับบ่หัวเสียจังไดแล้วเนาะนี่แม่นมันเลยหกหกต้นเนาะ
แม่นจ้ะ แม่นเบิด
นี่ครับผม พี่อันกับพี่โดมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงหลังจากที่
อือฮึ
เราได้นำสารปรับปรุงดินอินทรีย์เคมีหมักแร่ด้วยพอดอทั้ง สิบหก พอดอแล้วก็รวมถึงน้ำหมักที่อาจารย์ประยุกต์ให้นำมาใช้ในแปลงสวนเนี่ยความแตกต่างเป็นยังไงแน่
มันก็เนี่ยมันก็อั่นเบิ่งแต่ก่อนหญ้านี่สิบ่เขียวครับเลาะเลาะต้นนี่โคนต้นนี่หญ้าหญ้าสิบ่เขียว
อ๋อ ครับ ครับ
วันนี้พอใส่นี่มาหญ้าสิเขียวแล้วก็แต่ก่อนถอนหญ้ามันสิขาดนะมันแน่นดินแน่นครับ
ดินแน่นอืม
แต่ใส่นี่มาก็ถอนขึ้นได้ง่ายกว่า
ครับเขาใส่มาโดนบันไดแล้ว
ก็ใส่มาสามเทื่อครับนี่
สามเทือ
ครับ
พุทรานี่นะ
ครับ
ไอ้ไอ้ใส่มาสามเทือนี่เทือละจะเท่าไหร่
ประมาณต้นละต้นละสองถ้วยแกง
ต้นละสองถ้วยแกง
ครับ
อ๋อสามครั้งแล้ว
สามครั้งครับ
แต่ว่าเขาเห็นความเปลี่ยนแปลงเลย
ครับ
แล้วฟอสโฟได้ใส่บ่
ฟอสโฟใส่ครับ
ใส่คือกัน
นี่นี่ฟอสโฟกับ
อืมนี่โอ้นี่ดึงหญ้านี่ดึงง่ายเลย
เหลือ นี่ ครับดึงง่ายกว่าเก่าครับ
อ๋อ
แต่ก่อนมันดึงมันขาด
แต่ก่อนหญ้าจะขาด
ครับ ครับ
รากบ่ขึ้นจั่งซี้นะ
หากันบ่ขึ้น
ครับ
มันแน่นครับ
อืมแล้ววันนี้นี่เบิ่งความสมบูรณ์ของต้นพุทราแดงอินโดเฮานี่เป็นจังไดเนี่ย
มันก็
อินเดีย
อินเดีย
สีสีต้นสิเปลี่ยนไปครับนี่
สีสีต้นนี่เปลี่ยนติ
แต่ก่อนมันสีสีบ่แดงขึ้นอย่างนี้
สีดำแต่ก่อนต้นสีดำดำ
มันสีเป็นสีออก ดำๆเรื่อยๆแต่ตอนนี้สีมันสดใสขึ้นมันแดงขึ้นนะครับ
ครับ สดใสนี่นี่เดี๋ยวมันมันขยายได้นี่เนาะนี่เนาะ
ครับ ครับมันมีมีห้อยขยาย
นี่นี่นี่ อ๋อ
คือใส่นี่แล้วผมยังบ่ได้ใส่เคมีเลยเด้
บ่ได้ใส่เคมีเลย
ครับ
บ่ได้เพิ่มเติมหยังเลย
บ่ได้เพิ่มใส่แต่อันนี้เลย
ไอ้ก็คือมาจากไอ้สามาจากศูนย์วิสาหกิจกับแกะถุงใส่เลย
ครับแกะถุงมาใส่เลย
น้ำหมักได้ได้ฉีดบ่
ฉีดครับ
ฉีดจักเทื่อแล้ว
ฉีดไปกับสามเทื่อคือกัน
สามเทื่อเป็นสูตรใดเนี่ย
ใส่ทั้งสามสูตรเลยครับ
สามสูตรเลยแม่นบ่
ครับ
อ๋อในการฉีดเนี่ยเขาฉีดที่ความถี่นี่หน่อยหลายปานใด
ก็ประมาณยี่สิบมื้อ
ยี่สิบมื้อเทื่อนึง
ครับ
อ๋ออันนี้ความพอใจได้เป็นยังไงเนี่ยความความรู้สึก
ก็ ความพอใจก็คิดว่าพอใจพอใจอยู่ <laughs> เต็มร้อยพุ่นละเพราะว่ามันมันเปลี่ยนแปลงได้เห็นเห็น
เต็มร้อยติ
เห็นชัด
คือเนี่ยแต่ก่อนมันสิมีอันบงมีหยังห่อยอดนะครับ
เนี่ย
ครับแต่ตอนนี้บ่ได้ใส่เคมีบ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงนี่ตอนนี้
ครับ
แต่ใส่อันนี้มาอ่ามัน
อืม
ตอนนี้สิว่าเบิดบ่ก็ยังบ่เบิดก็มีแดอยู่แต่ว่าเกือบสิบ่เห็น
หังเบาบางลง อ๋อครับผมแตกต่างจากที่เฮาบ่ครับบ่ทันได้ใส่นี่หลายเติบเลยแม่นบ่
ครับ หลายๆครับ
ครับผมแล้วมื้อนี้แฮ่งเจ้าของอาจารย์พจน์มาเยี่ยมแปลงมาเยี่ยมสวนนำนี่เป็นจังได
โอ้ดีใจเว้าบ่ออกพุ่นละ
ว่า
<laughs> บ่คิดว่าเพิ่นสิมาหาครับ
ครับผมอ๋อเออเพิ่นได้แนะนำอิหยังแหน่
เพิ่นก็ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ
ครับฮะเพิ่นได้แนะนำอิหยังแหน่
โอ้
เพิ่นแนะนำหลายโพด
น้ำลายจน <laughs> จำสิบ่ได้
เออบ่เป็นหยังเราไปฟังคลิปย้อนหลังเนาะก็ถือว่าเป็นแปลงที่ให้พี่น้องได้ศึกษาเรียนรู้ไปนำ
ครับ ครับ
นะครับผมเอามีหยังอยากบอกพี่น้องบ่
ก็ จั่งใดล่ะ ผู้ใดที่ อั่น ปลูกพืชแล้วก็
ครับ
ที่ทันได้เคยใช้ก็อยากให้เปิดใจลองใช้ลองเบิ่ง
ครับ
มันสิแตกต่างกับเคมีจั่งใด แต่ผมใช้มานี่ผมว่ามันแตกต่างอยู่ครับ
อืม ครับ
มันก็
แล้วก็บ่เป็นพิษกับเราพร้อม
เวลาใช้มันก็สะดวกนะครับ แต่กี้ผมใช้เฮ็ดสวนมาหลายอย่าง
ครับ
ผมใช้เคมีมาหลายมันก็แพ้ยา คือว่าน่ะแพ้ยาครับ
อ๋อร่างกายเราบ่
ร่างกายทรุดโทรม
อ๋อแทนที่สิได้กินกลายเป็นว่าต้องมารักษาเจ้าของอีก
เพราะ ครับ
อืมแต่ว่าอาจารย์บ่ก็บ่ได้แนะนำว่าบ่ให้ใช้
ครับบ่ใช้
เพิ่นก็ให้มาประยุกต์
เพิ่น เพิ่นก็ให้ฉีดแหน่
ครับ
เพื่อไล่
เพื่ออะไร
ครับ
แล้วก็ให้มาประยุกต์นำเนาะว่าว่าสิเรามีปุ๋ยเคมีเพิ่นก็ให้เอานำมาประยุกต์ใช้เนาะ
ประยุกต์ครับ ครับ
เอามาหมักผ่านพอดอเนาะ
ครับ
อืมนี่เอาถ้าพี่น้องเพิ่นอยากมาเยี่ยมชมแปลงนี่สามารถมาได้บ่
มาได้ครับ
ครับผมบอกแน่ว่าพิกัดเราอยู่ไส
เขามาอยู่นี่ก็บ้านหนองแกม
บ้านหนองแกม
ตำบลทุ่งหลวง
ครับ
อำเภอโพนพิสัย
ครับ
จังหวัดหนองคาย
ครับผมไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเด้โทรมาสอบถามได้บ่
โทร ก็มีเบอร์โทร
ครับโทรหยัง
บ่ได้กันบ่ได้
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า
สี่สองสี่ห้า
สี่สองสี่ห้าก็ส่งมาสอบถามได้เนาะ
สอบถามได้ครับ
พูดคุยได้นะครับว่า
ครับ
ใส่แล้วเป็นจั่งใดหรือว่าถึงบ่ใส่ก็ช่างเนาะถามมาว่าเอออยากปลูกสายพันธุ์นี้
ครับ ครับ
มันเป็นจั่งใดดูแลเป็นจั่งใดก็สอบถามได้เนาะมื้อนี้ก็ถือว่าได้รับคำแนะนำจากอาจารย์หลายในเรื่องของการจัดการบริบทพื้นที่
ครับ ครับ
อ่าในเรื่องของการแต่งยอดแล้วก็รวมถึงว่าปัญหาที่เรากังวลใจที่สุดก็คือดอกร่วง
ดอกร่วงครับ ช่วงนี้ดอกร่วง
อ่าก็ได้อาจารย์ก็สิเขียนคัมภีร์ให้แล้ว
ครับ
นะโอเคครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านพี่ดมกับพี่แอนครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ